คนที่มีสติปัญญาจะขยันตลอดรายการ ชีวิตไม่ผิดหวัง สู้ตลอดรายการ ถึงนายบุญเลิศ ขา ถูกรถชน เมียก็หนีไป อยู่คนเดียวในบ้านสามชุก อาตมาบอกให้สวดมนต์นายบุญเลิศ สวดธรรมกาเข้าหายใจพองยุบกับ บัดนี้ใจสู้แล้วไปปลูกต้นหมากรากไม้รวยฉบับเลยนี่สามชุกอำเภอท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นายบุญเลิศรวยออกไอทีวีไปแล้ว คนที่ขาดีไม่เห็นปลูก ต้องมากินของไอ้คนขาเสียเนี่ย ขาเนี่ยเละหมดเลย นอนตะภาพเอารถสายไปหว่านดินปลูกต้นหมากรากไม้แล้วเอาน้ำรด แล้วก็จอบเสียมวันทุกวัน ใจสู้ หัวใจไม่แพ้ เราอย่าแพ้นะ ใจสู้ไหมเนี่ย สู้ไหมคะ สู้เหรอ สู้ยังไงฮะ สู้ใครฮะ ต้องสู้ฮะ ไม่ใช่ตั้งสู้ ต้องสู้งานการและหน้าที่ ไม่เป็นไรตายให้มันตาย